สวัสดีครับ มาพบกับมาชิงวันกับพรีเมียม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 ตะวันแล้ว
เย้
เราไม่ง่วง ถึงเวลามันจะเวลาเข้านอนของเด็กดีแล้วก็เถอะ
อ๋อ
ท่านั้น
แปลว่าพวกเราไม่ดีใช่ไหม
ดีคุณห้าใช่ไหม
นอนตีสองนี่ไม่ดีใช่ไหม
<laughs> เราเด็กไม่ดีเราโถตอนตีสองเด็กดีตรงไหน อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้เคนเขามายึดที่นี้นะ
ฮะ
กลับมากับ
ร อลูกพี่กีเซ่มายึดแทนอยู่พี่
เฮ้ยพี่เซ่ไม่มานี่อ้าวเล่นอะไรวะเคนนี้
เหมือนเดิมครับไม่เคยเปลี่ยนแปลงครับ
นี่รักจริงรักลิง
ครับ
ไม่เปลี่ยน
เขาคนรักลิง
สวัสดีครับ
ไม่เปล่าไม่มีตังค์ซื้ออย่างอื่น
สวัสดีครับป๊อปเป้เอ้ยเปเป้
สวัสดีครับ ครับ
วันนี้เล่นอะไร
สไปครับ วันนี้มาแปลกมาแปลก
รอบนี้
พี่เลนด้วยสมัยพี่เลนด้วยอ่ะ
แต่ดันเข้ามาด้วยนะ
พี่เลนยังไง จะได้โชว์เปล่าได้โชว์เปล่า มาดูกันดีกว่า
ไปสับไป เอานู่นนู่นนู่น
ลองขายของนะครับอยู่ต่อนี่
เอาไปสับ
แท่งและพลังนะครับวันนี้มาใหม่แล้วก็ กล่องนี่หลังจากเอ้ย มันสามารถ วางได้แบบ
ได้พอดี
เกิดมาเพื่อเธอนี่วางทาง
ให้เกิดเพื่อนเธอ
กล่องแนวนอนนะแล้วก็ ด้านฝากล่องครับเราสามารถกางออกมาเป็นแท่นวางได้ด้วยสุดยอดไปเลยนี่
ใช้ประโยชน์
จะ
ใช้ประโยชน์ได้ตอนนี้มีแท่งและพลังรุ่นใหม่ก็คือบวกคิบวกไดลบพลังมาแล้วนะครับ
ชุบก่อนจะจัวก่อน เดี๋ยว
เริ่มจากรุ่นแรกบวก 5,000 ต่างๆอ่ะต่อมา
มีรุ่นสอง
โอเค
รุ่น2 3 4 5 กด
มา
มา
เรื่อง
ถ้าเกิดมันออนไลน์ก็กดดูที่ ตัวสินค้าได้เลยเราบอกรุ่นไปแล้วแล้วก็สำหรับหน้าร้านก็แวะมาได้
ใช่
มาเรามาแข่งกันดีกว่า
ไป เฮ้ยไป
เฮ้ยลูกเต๋ามีอ่ะลูกเต๋ายิงฉุบอ่ะ
อ้าว
เอา
ไม่ทันแล้ว
นี่
นี่
อ่ะจั่วก่อนก็ได้จั่ว
ไม่ทันไม่ทัน
จบก่อนจบก่อนจบก่อน
จิ๋วจะจั่วก่อนแล้วค่อยชุบใหม่
จบก่อนจบก่อน
อันนี้อยากฉุบไหม
แล้วแต่ไม่ต่างกันผมอะ
เฮ้ย
เอ๊ยากจัง อ่ะหนึ่งใบ
ใบสองใบไป
ตกลงยังไงเนี่ย
ไม่รู้อะ
อยู่ที่อาทางความตัดสินใจเลย
เอายังไง
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
โยนใหม่มาไม่รีบ
อันนี้อยากโยนใหม่ไง
ไม่ว่ากัน
อันนี้แล้วแต่
อ่ะ
อ่ะหนึ่ง
อุปกรณ์เรามีอ๋อโอเค
ไม่โอเคต่างจากเมื่อกี้นะ
ต่างไหม
ต่างดิไม่เป็นไร
<laughs> ตายแล้ว
เอาแล้ว
แต่ไม่เป็นไร
เข้าทางเคนแล้ว
เอาเลยนะ
สับไปอย่าง
ยัง
กลับหอไปฟาร์มเกมต่อดีกว่า
อ่ะ เอาแล้วนะ
ไป
เป็นจัว ไลท์
บอกเลยว่าการออกมาของแวนดีทำให้มีความหลากหลายในการเล่นมากขึ้นนะฮะ
จัวหนึ่ง นึกก่อน
อิสระครับ
เริ่มหลังเอ้ย
ใส่ใบเดียว
เมื่อลง แวนทิ้งหนึ่งจัวหนึ่ง
เฮ้ย
ผ่าน
แค่นี้เปล่าใบเดียวเป็นเกม
ไม่แวนการ์ดอิสระ
เมื่อกี้ที่เล่นไงบุกอะ
ตามคำพูดแบบของกันดั้มอะ
ไล จัว
ลืมบอกเลยว่า DBT 04 ออกเดือนกุมภาแล้วก็
ชื่อ
DCP 05 ออกเดือนพฤษภาต้องเกิด pre-order ไว้แล้วนะครับ
ท็อปห้า
อือฮึ
ขายของตรงนี้เลย
infinite ขึ้นมือ
อือฮึ
ส่วนของเสริมพวกแวนวีพวกพรีเมียมก็ พรีเมียมพรีเมียม
ไม่รู้จะออกเมื่อไหร่
พรีเมียมตรงๆยังไม่ตรงๆเท่าไหร่
ไป 16,000 เลย
เราต้องไปเอา
เข้ามา
ชุดผ้าอื่นมาเสียบ
อยู่ทริกเกอร์
หุยไม่มี
ผ่านเลยเฮ้ย
เฮ้ย
ตัวอะไรนะไม่รู้เลยเทิร์นจัว
โชว์ไปแล้วหนึ่งดอก
แค่บอกชื่อแคนไอ้บอกแคนอยู่แต่ไม่ได้บอกชื่อเลย
อ่ะลงเดวี่สกิลเดวี่บัสหนึ่ง
เออ
มีสไปจริง
เซิร์ชเบลลี่
สไปไงพี่ ยังอยู่ในเครืออยู่
เกียร์สาม
ถือว่าเป็น Dark State
ตัวดักเซตอยู่ครับ
อ่ะสับ
ถ้าเกิดเป็นภาคเก่าจะ
สับไหม
สับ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 
ชื่อ Dark Zone
ใช่
สกิลลงด้วยเทคถอดโซ่หนึ่ง ไงแดม พี่เสือแพดเดิลป๊อป
อืม
อืม
ลงช่องกลางแถวหลังตีจากแถวหลังได้ เอาแบทเลยเอาตี
กระจายฟูลแบ็ก
แหวนปกหมื่นครับผม
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เฮ้ย ไปเข้า
รายการ
ได้มาเลยครับ
คี
อุ้ย
โอ้ย
ออแวน
คีออเวน
อ่า
ไม่มี
การ์ดออกการ์ดตา
เท่าไหร่
13,000
ไม่
ผ่าน
เปลืองทรัพยากร คอนเทนจัว
ตามสเต็ปเกมถือว่ากาดได้นะ
เกือบโดนหลอกล่อ
ไหล สกิลกระโดด ไปเลยฮิตมีสกิล
เข้าเลยเข้าเลย
เอ้ยคิดว่าคิดไปเข้าแล้ว
ไม่มีทิกเกอร์ไปตีคิดเปิดท็อป5
หนึ่งเดียว คีย์พาวเวอร์
4 5ไม่มีอ่ะ
เจอไหมเอาไ
เฮ้ยดีมืดมืด
ไม่มีอ่ะ
ม่มีอย่างนี้เขาเรียกโดนนะ
ก็มันไม่มีอ่ะ ผ่านเลยครับผม
ไม่เจอเลย
พูดงี้ว่ามีคิวเกสามในมืออีกหรือเปล่า
คิดว่ามีเปล่าครับ
โดนนะโดนนะเทิร์นจัว
ก็มันไม่มีจริงๆ
ลงน้ำ
หนุ่มนะหนุ่มนะ
หลาย
มา
ไล
สิ่ง
แล้วไลซิ่ง
ซิ่ง
มาแล้ว
ฟอร์วันฟอร์ทูให้แวนเลย
อืม
ฟอร์ดวันทูนะ
วันชูแบบวิธี
เข้าเมนเฟสสกิลนี้เข้าเมนเฟสเอาเข้าโซ หาตัวเองจากกองของช่องเรียกการ์ด ลงด้วยเทคบวกอีก10,000ตีแถวหลังได้ สับให้หน่อย หนึ่ง หนึ่งก่อนหนึ่งก่อน
แม็กซิมัมแม็กซิมัม
สองสกิลมาลง มาหนึ่ง นำเกรดสองหรือสูงกว่าหนึ่งใบเข้าโซ หา เกรดเท่ากับที่เอาเข้าไปไม่สองใบของช่องเล็กอะ อีดอน
ท้าย
ไอ อีกคนอยู่ไหนนาอยู่นี่
โอ้โห ตั้งป้อมแล้
อืม
พร้อมแล้ว
ว
ดาราตั้งตา เตรียมพร้อม
มีบวกพาบวกอะไรไหม
อย่าง
หนึ่งสองสามสี่ เควสเสร็จ ไม่กดเทค สกิลทอโซ่หนึ่งก๊อปเทคสองตัว โอเค แล้วก็ battle เลย เอาข้างหลังตีก่อน20,000
ไม่ป้องกัน ไม่มี trigger
เอาไม่มีอย่างนี้เขาเรียกโดนนะอ่ะตี
ไปต่อ
23,000สองที
ลูกซองชี้ไป
จะจบ battle นะ
อ่าฮะ
สองแล้ว
อ่า
เช็ค ไม่มี second check คิออแวน
damage check draw trigger พลัง van จั่ว
อือฮึ
ชุ
skill ถอด soul 2ของกีดอน ดู rear สี่ไป ที่ stand อยู่เข้า soul ลุก
คีสอง
ตี
เท่าไหร่ครับ
33,000สามขี
ทำได้ดูข้างหน้า
Perfect Guard
ว่าไง
อันนี้บุกี้อันนี้บุกี้
ในเช็คหนึ่งไม่มีในเช็คสองดอกพลังให้ข้างหลังจบกันหนึ่งใบ skill ของแม็กซิมัมคอครบสี่ตัวใน turn นี้ ถอด soul สามลุกหนึ่งคอลัมหนึ่งสองสามเลยเกินมาหนึ่งเกินมาหนึ่ง ลุกหนึ่งคอลัม ได้-1
ทำได้
อืม
ไม่ใช่ละ
ได้ใช้ละได้ใช้ละ
เดี๋ยวใช้สดี
ตี
นี่อะไร
เท่าไหร่
33,000สามขี
40,000
โอเวอร์
ใช่นะ
40,000
40,000ได้เดียวเข้า
อ่ะ45,000
โอ้ย
45,000 ได้เช็ค
โอเวอร์ครับ
ไม่มี
อืมโอ้ย
อ่ะ ตี30,000
ไม่ป้องกัน
โอ้ย
โอเวอร์
โอ
เอ้ย
ยก้าวออกตรงนี้ก็ดีใจ จบ turn อันนี้เทคแม็กซิมัมเอา rear guard ทุกใบลงใต้กล่องผ่านเลย
วัฒนจั่ว
กดดันเยอะกดดัน
เอาเรื่อง
อย่างนี้เขาเรียกว่าโดนนะ
โอ้โห
ไอ้ไล่ infinite ไป
คือว่ามือเยอะตั้งแต่เกรดสองแล้ว
ขอ skill เอา top กองมาล็อก
อ้าวไม่สไตล์
ใช่ไหมเมื่อกี้เทคก็ไม่ต้องรอของข้ามเกียร์สามใช่ไหม
ไม่ต้องรอ
ไม่ต้องร้องเรา
โอ้โห
อ๋อ
แห่หนักแห่เลย
ลงหลัง
นี่ไงถือว่าเราแบบไม่เล่นสไตล์ก่อนไง
นี่
จั่วปัดหมื่น
อืม
ขออีกรอบ
ผมเข้าก่อนเลย
บุกแรงจริง
ท็อปล็อกมา
เออ
เฮ้ยรังแกฉัน
ขอตัดเวฟหน่อยแรงเกิน
หรือว่า อ่ะนี่
ไม่ตัด
เนี่ย
จั่วปัดหมื่น
เป็นป๊อป
ขอท็อปห้า
อืม
ไม่มี
เปิดมา10แล้วยังไม่เจออะไรเลย
ข้างหลัง
อันนี้ปัด
ไปโดนลบ
15,000ไปแล้วยังไงก็ต้องบูทอยู่ อันนี้ก็หลังเหมือนกัน
ไม่อะมัน
15,000
15,000ไป
อันนี้ก็ 15,000 หมื่น
ก็หมื่นไป
อ๋อคือรวบยอดไปเลย
รวบยอดเลย
เพราะยังไงมันไม่มีตีแถวหลังอยู่แล้ว
รวบทั้ง รวบทั้งคอลัมน์ไปเลย
อันนี้มันเทคคอนอันนี้เทคหลวงก็หลัง
เอาเลยไป ไปเลย
อืม
48 48 บวก8
สองที่
46 2คลิ
ข้างเนี้ย
28,000
นี่ไงที่
PG แวนก่อนแล้วกัน อ่ะ
ไป twin drive first ไม่มี second ก็ไม่มีเหมือนเดิม
อืม
เหนื่อยว่ะ
บอสนิท
28,000
ข้างนู้นเท่าไหร่เอ่ย
จะเป็น 33,000
เท่าไหร่นะ
28,000
ไอ้ยา28 38อันนั้น
33,000
กี่ขี้เอ่ย
ขี้เดียวครับ
โอเคปล่อยเลยเช็คไม่มี
จบเถิด
โอเค stand and draw
ได้เวลา
ride
เอาจริง
ตัวบ้าอะไรครับออก
stride
อ๋อไปแล้ว
ตัวอะไร
เอาอะไรมาเล่น อือหือ
อื มชัดเจน
มีฮิตมีเหลือง นี่
เด็กเอามีแล้วไม่มีแล้วไง
โชว์แล้ว <laughs> โชว์ตาแล้ว
ไปลงมาหนึ่งเสือสาม
ไม่ใช่เล่น
เช็คโซ่ก่อน มีสองตัว ไปแค่นี้ดีไหมนะ ไปแค่นี้ แล้วกันก็ ไปเลย ตีมีไม่ฮิต
ไม่คิดทำอะไร
ตอนนี้บอกว่าเมื่อ rear guard ที่ อยู่ใน force marker ตีถ้าตีไม่ hit ถอด soul สองหงาย G หนึ่งใบ จั่วหนึ่งแล้วก็ call มือหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard
เท่าไหร่
30,000เอ้ย23,000
28,000
เท่าไหร่นะเมื่อกี้
28,000
โอเคถอด soul สองตีมีด ดูก่อนเป็นไหนดี
ชัวร์เหรอ
อ๋อใช่จั่วหนึ่งก่อน ไม่ต่างกันเลย ไม่กดเทค ไม่กดเทค อ่ะ van ตี อันนี้ skill van ตีเข้า soul บวก10,000แล้วก็ได้หนึ่งจั่ว ออกที่38 48 2ขีด
เจ็ดกะ สกิลมันโซหนึ่ง ถ้าการ์ดจำนวนการ์ดที่ถูกล็อก2ใบหรือมากกว่า คุณสามารถจ่ายตัวหนึ่ง แบนตีเท่าไหร่นะ
48
48ตอนนี้ยืน28
ขอ25,000
8อ่ะ
ได้เข้า
กี่ได้
อะไรเข้า
ไหนเดียว
ไหนเดียว เช็ค over trigger
โอ้โห อะไรกันนักกันหนา
ให้ข้างเลย พลัง over ได้ บวกอีก11,000ที
อ่ะ
ได้สอง ไม่มีได้สามฮิว ฮิวไม่ได้พลังข้าง
ดอกจั่ว
ที่มันดอแต่
triple draw
แตกแล้ว
เย้
ไม่ขึ้นเลยอ่ะ
จบแล้วอุ้ยมันโหดมันโหดจังวะ
เริ่มกอดโดนนะครับ
มันไม่ขึ้นเลยอ่ะ
นี่ไงอธิบายว่าตอนที่ผ่านมาขึ้นมือไหม
นะ
ก็ บอกเลย deck นี้เปอร์เซ็นต์การแห่โอกาสเยอะมากถ้า
นี่นะครับนี่
quest เสร็จ
เปิด10ไม่เจออะไรเลย
ไอ้คู่นี้แหละตัวแสบ
ฮะ เป๊ะ
ไม่
ไปให้คู่ดี
พี่ สามเลยสามล่างเลย
นี่
สามตัวหน้าแสบอะ
นี่ครับเล่นแผน 4-3-3 แล้ว3กองหน้า3บุกนะ
แม็กซิมัมแม็กซิมัม
เปิด 5เปิด10มาไม่มีอะไรเลย
maximum กี่ดอน ไลซิ่งกี่ดอน maximum โอเค จบแล้วครับสำหรับใครที่อยาก pre-order ครับ สินค้านะครับแวนการ์ดชุดต่อไปก็คือ DBT04 ครับออกเดือนกุมภาพันธ์ครับ แล้วก็ชุดต่อจากนั้นก็คือ DCP05 ออกเดือนพฤษภา pre-order ได้เลยนะครับแล้วก็
ไม่ได้เอามาหรอวะเจนการล็อกหลัง
สนใจ สินค้าอะไรมาที่หน้าร้านหรือกดทางออนไลน์ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ครับ วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ